สวัสดีค่ะทุกคนจากเหตุการณ์ที่ระเบิดสะพานเมื่อวานใช่ไหมคะ จริงๆก็ไม่ได้ระเบิดสะพานนะคะ แต่ว่าโดนถนนข้างล่าง ก็วันนี้นะคะเราก็เลยจะนำวิดีโอที่เราเคยไปเที่ยวมาค่ะ ก็คือแบบไม่ได้อัดวิดีโอแบบว่าภาคพื้นดินเนอะ ก็จะมีแต่วิดีโอที่แบบบินโดรนนะคะ ตอนที่เราไปเที่ยว ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในคลิปนะคะ ก็คือเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดีค่ะ นี่ก็เป็นอ๋อเหมือนเป็นภาพรวมนะคะ แล้วก็นี่มีสะพานนะคะ สะพานตรงนี้นะคะ ก็เป็นสะพานคนเดินค่ะ แล้วก็มีพวกแบบจักรยานสกูตเตอร์พวกนี้นะคะ ก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสวนสาธารณะค่ะ ตอนที่เราไปนะคะ ก็คือยังไม่ได้ทำการโค่นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร อนุสรณ์สถานหรือว่าอนุสาวรีย์อะ ที่เป็นคนสองคนจับมือกัน ก็เหมือนเป็นแบบมิตรภาพระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือตอนนั้นยัง ยังไม่ได้โค่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือตั้งแต่สงครามก็คือเขาก็ทำการโค่นทิ้งไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของสวนสาธารณะนะคะ ก็คือเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีคนมาเดินเล่นตลอดนะคะ เวลาที่เราเข้าเมืองมาคีฟเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะแวะมาเดินเล่นสวนสาธารณะนี้ทุกครั้งเลยค่ะสำหรับแม่น้ำนี้นะคะ ก็คือแม่น้ำนีเปอร์นะคะ ก็เป็นแม่น้ำสายเดียวกับที่ดานิโปรไหลมานะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าตรงคีฟก็คือเป็นช่วงแคบของแม่น้ำค่ะ แต่ว่าวิวก็คือแบบสวยงามมากๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็แม่น้ำก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ดู ดูเป็นสีออกเขียวๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแบบว่าใกล้หนาวอะไรประมาณนี้ก็จะออกเป็นสีฟ้าๆค่ะคีฟนะคะ ก็คือเมืองหลวงของยูเครนค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็คือกรุงเทพนั่นเองค่ะ กรุงเทพก็จะมีแบ่งฝั่งธนแล้วก็ฝั่งพระนครใช่ไหมคะ ส่วนคีฟก็จะมีเป็นฝั่งเหมือนกัน แต่ว่าเราจะมีเกาะตรงกลางค่ะ ตรงที่เป็นต้นไม้เยอะๆ แล้วก็มีคล้ายๆชายหาดนะคะ ก็คือเหมือนเป็นหาดทรายอะไรประมาณเนี้ย ตรงนั้นก็จะเหมือนเป็นเกาะกลางค่ะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งนึงก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเหมือนกันค่ะ แต่ที่ที่เราชอบนะคะก็คือสวนสาธารณะนี้นะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากๆอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนว่าเป็นสีเขียวขจี แต่ว่าสวนสาธารณะนี้ก็คืออยู่ตรงกลางเมืองเลยค่ะ ตรงใจกลางเมืองเลย ก็คืออยู่ตรงข้างๆไม้ดันนะคะ ไม้ดันก็คือตรงที่เขาชุมนุมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ตรงนั้นก็คือกลางเมืองที่จะมีหอนาฬิกาสูงๆเลยอะค่ะ ก็คือเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนข้ามถนนมาก็เป็นสวนสาธารณะอันนี้ค่ะ และใช่ค่ะ นี่คือสภาพสะพานหลังจากการโดนโจมตีก็คือเมื่อวานใช่ไหมคะ ที่มีมิสไซล์ยิงมาตรงถนนนะคะ ก็จะเหมือนแบบตอนนี้กำลังทำความสะอาดกันอยู่แล้วก็เหมือนมีเศษอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเศษที่แบบมันกระจายออกมาเป็นเศษที่แบบมาจากการ การยิงอะค่ะ มาจากการโดนโจมตี แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นกระจกก็ได้รับความเสียหายค่ะถนนข้างล่างนะคะ ที่มันยิงมาอันนั้นน่ะ ก็เป็นถนนที่จากสวนสาธารณะนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเป็นเส้นข้างล่างอ่ะ จะบอกยังไงดีก็คือมันใหญ่ใช่ไหมคะ สวนสาธารณะมันใหญ่ มันก็จะมีทั้งคนที่เดินขึ้นจากฝั่งข้างล่าง ข้างใต้ แล้วก็จะมีเดินขึ้น มัน มันเข้าได้หลายฝั่งอะค่ะ ก็คือเป็นถนนคนเดินอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ที่ไม่ใช่ถนน ถนนทั่วไปที่แบบรถยนต์วิ่งนะคะ เหมือนเป็นถนนเชื่อมและนี่นะคะก็คือสวนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งของสะพานค่ะ ก็จะมีอนุสรณ์สถานของเจ้าชายโวโลดิเมียร์ค่ะ เจ้าชายโวโลดิเมียร์นะคะ ท่านเป็นผู้ที่นำศาสนาคริสต์เข้าสู่ประเทศยูเครนค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นคีปรุสอยู่ค่ะ ก็ท่านนะคะได้ศึกษาศาสนาหลายๆศาสนาแล้วว่าศาสนาไหนที่เหมาะสำหรับคีปรุสนะคะ ก็ท่านก็ได้เลือกศาสนาคริสต์ค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะ ก็คือออร์โธดอกซ์นั่นเองค่ะ แล้วท่านนี่แหละค่ะที่ส่งลูกชายก็คือท่านมีลูกชายหลายคนมากๆค่ะ ก็ส่งลูกชายไปปกครองในแต่ละเมืองแต่ละพื้นที่อะไรประมาณนี้ค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือมอสโคเวียตซึ่งเป็นรัสเซียในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ ถัดจากสวนสาธารณะนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ออร์โธดอกค่ะ อันนี้นะคะในความคิดเราก็คือในคลิปนะคะจะมีโบสถ์ของออร์โธดอกเยอะมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าในลวิฟนะคะก็จะมีสลับกันไป บางที่ก็จะแบบเป็นโบสถ์ติดโบสถ์ก็จะมีทั้งออร์โธดอกแล้วก็กรีกคาทอลิกด้วยค่ะ ส่วนตึกสีขาวนะคะที่มีเสาเยอะๆตรงนั้นนะคะ ก็คือเอ่อศูนย์ราชการค่ะ ก็ถ้าเทียบกับในไทยก็ประมาณแถวแจ้งวัฒนะค่ะ ที่เป็นศูนย์ราชการใหญ่ๆที่เป็นทุกๆอย่างหลายๆกระทรวงมารวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนโบสถ์ตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์สีเขียวที่เราจะเห็นในอินเทอร์เน็ตแบบเยอะมากๆค่ะ ที่มันอยู่ตรงกลางเมือง แล้วก็เป็นโบสถ์สีเขียว โบสถ์ออร์โธดอกซ์สีเขียวสวยๆนะคะ ก็ตอนที่เขาจัดงานคริสต์มาสนะคะ เขาก็จะจัดตรงข้างๆหอคอยตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ได้เดินขึ้นไปหอคอยข้างบนด้วย ก็คือมันสูงแล้วมันก็วิวสวยมาก แล้วก็ตอนนั้นก็คือหนาวมากมีลมพัดด้วย นี่ค่ะ ก็เป็นถนนเส้นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเหมือนว่าโบสถ์ก็คือหันหน้าเข้าหากันเลย นี่ค่ะน้องน่ารักมากๆ น้องเห็นเราบินโดรน น้องก็เลยบอกว่าบินให้หน่อยอยากเต้น เราก็บินให้น้องค่ะ น้องก็เต้นเต้นไปแบบไม่มีเสียงเพลงเลยนะคะ ก็คือน้องมีเสียงเพลงในใจแหละ น้องก็เต้นตามสเต็ปของน้องไป น่ารักมากๆ เก่งมากๆด้วยค่ะ กำแพงโบสถ์ที่ข้างหลังน้องเต้นนะคะ ก็จะเป็นรายชื่อทหารที่เสียชีวิตนะคะ เมื่อตอน สองพันสิบสี่ ค่ะ ตอนนั้นนะคะมีประมาณ สามพัน นายค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเพิ่มเข้าไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะไปเขียนไว้อีกที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ